หมอจะมาเล่าการเตรียมตัวสำหรับคนที่สนใจวิธีการรักษาสายตาชื่อ SBK ของโรงพยาบาลปิยเวชนะคะ การทำ SBK ที่โรงพยาบาลปิยเวชเนี่ยจะใช้เครื่องเลเซอร์ของ Alcon นะ เพราะฉะนั้นการเตรียมตัวเนี่ย ก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่ง การจ้อง ก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งนะแต่การดูแลตัวเองนั้นจะใช้ concept เดียวกันเลยนะ การเตรียมตัวทำยังไงบ้าง ก็ต้องถอดคอนแทคเลนส์ให้ได้นะคะ การถอดคอนแทคเลนส์สำหรับคนที่ใช้ soft lens ต้องถอดให้ได้อย่างน้อย 3 วัน ถ้า hard lens ก็ 7 วัน จำไว้เลยนะคะ ยิ่งถอดได้นานยิ่งมีประโยชน์กับตัวเรานะ ในระหว่างนี้ถ้าถอดคอนแทคเลนส์จะหยอดน้ำตาเทียมควบคู่กันไป เพื่อเตรียมกระจกตาให้พร้อมที่สุดในการรักษาตาได้เป็นดี เพราะบางคนนะคะพอมาตรวจแล้วเจอตาแห้ง ก็ทำให้ไม่ได้ทำในวันที่เตรียมตัวมา ก็เป็นได้นะคะ ตอนที่เราจะทำ SBK ใช้เวลาสั้นมากเลยนะ แต่เวลาที่สำคัญมากๆอะค่ะ คือตอนที่แยกชั้นกระจกตาด้วยเครื่อง SBK สิ่งที่เกิดขึ้นน่ะจะเกิดขึ้นไม่เกิน 15 วินาที แต่บางทีเราจะตกใจ เพราะว่าพอเราวางเครื่องมือบนตาปุ๊บ จะเกิด แรงดันหรือ pressure บนตา และทำให้ภาพเนี่ยมืดไป ตอนนี้ขอให้จดจำไว้เลยว่า ถ้าภาพมืดไปก็ไม่ต้องตกใจนะ ในใจเราเนี่ยให้เรานับ1ถึง10 ช้าๆ เช่นนะลองไปด้วยกันนะ วางเครื่องมือปุ๊บ ภาพมืดไปไม่ต้องตกใจ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 พอพ้น 10 ก็คือ 10 วินาที ภาพก็จะกลับมา แรงดันก็จะหายไป แยกชั้นกระจกตาเรียบร้อย นี่คือ step ที่ 1 จะจ้องยังไงตอนแยกชั้นกระจกตาก็คือมองตรง ภาพหายไปไม่ต้องตกใจนับ1ถึง10 ในใจช้าๆ เป็นอันเสร็จ ตอนนี้เราแยกชั้นกระจกตาเสร็จแล้วด้วยเครื่อง SBK แล้ว เราก็จะมายิงเลเซอร์กัน วิธีการจ้องไฟในช่วงที่ยิงเลเซอร์นั้น เราจะจ้องไฟที่มีสีเขียวกับสีแดงอยู่ติดกัน ซึ่งตำแหน่งเนี่ยจะอยู่กลางวงตรงกลางพอดี ไม่ว่ายิงเลเซอร์ข้างไหน เราต้องลืมตาทั้งสองข้าง จ้องไฟเขียวแดงตรงกลางเท่านั้น การเลเซอร์ตอนนี้จะไม่เจ็บ เพราะว่าเลเซอร์ที่โปรยลงมาจะเป็นเลเซอร์เย็น เป็น Excimer Laser จากนั้นก็ปิดฝากระจกตากลับ แล้วก็มายิงเลเซอร์อีกข้างหนึ่ง ก็ทำเหมือนกันเลย คือลืมตาสองข้าง จ้องไฟเขียวแดงตรงกลางไว้ รอเลเซอร์โรยรักษาตาสั้นยาวเอียง แล้วก็ปิดแผลกลับเป็นอันเสร็จ หลังทำคืนแรกให้นอนมากๆการดูแลตัวเองที่สำคัญจาก1วันถึง7วันอยู่ที่การเลี่ยงการโดนน้ำการเลี่ยงการโดนน้ำนั้นก็คือไม่ให้สระผมไม่ให้ล้างหน้าให้เช็ดหน้าเอาแล้วก็อย่าเพิ่งไปออกกำลังกายให้เหงื่อเข้าตาอย่าเพิ่งโดนควันอาหารและควันการทำกับข้าวเราจะรอตรงนี้ให้ได้จนเมื่อเราตรวจแผลตอนครบ7วันแล้วไม่เสี่ยงติดเชื้อแล้วจึงจะล้างหน้าจึงจะโดนน้ำได้ ในช่วง1วันถึง7วันนั้นเราหยอดยาแก้อักเสบและหยอดน้ำตาเทียมเราใช้ตาได้ตามปกติเลยทำงานใช้สายตาเล่นโทรศัพท์ได้ แต่เมื่อเมื่อยก็ให้นอนพักแล้วค่อยตื่นขึ้นมาใช้อีกทำให้ได้แบบนี้ การมองเห็นจะค่อยเป็นค่อยไปในช่วงแรกๆจะยังไม่ได้ชัดจัดนัก แต่จะมีความแกว่งของการมองเดี๋ยวชัดเดี๋ยวไม่ชัดได้จนถึงประมาณ1เดือน การนัดในการทำ SBK ข้อแรกเลยก็คือนัด1วันแรก1วันแรกหัวใจก็คือมาดูแผลว่าแผลเรียบร้อยดีไม่มีภาวะย่นไม่มีภาวะเสี่ยงติดเชื้อ นัดที่2จะนัดตอน1สัปดาห์ก็คือดูว่าไม่มีการติดเชื้อพอนัด1สัปดาห์ดูแล้วว่าแผลดีก็จะได้ให้ล้างหน้าได้โดนน้ำได้ออกกำลังกายเหงื่อเข้าตาได้เวลาที่สำคัญที่ปลดปล่อยอิสรภาพคือเวลา1สัปดาห์นั่นเอง นัดถัดไปจะเป็นการนัด1เดือน นัด1เดือนนี้สำคัญตรงที่ว่าเราจะดูค่าสายตาอย่างละเอียดกันว่าได้ตรงตามต้องการไหมจำเป็นต้องมีการปรับหรือเปล่าแล้วนัดถัดไปก็จะเป็น3เดือนกับ6เดือนตามลำดับ และนี่ก็คือการทำ SBK ที่ปิยเวชเราต้องเตรียมตัวอย่างนี้นี่เองส่วนใหญ่ก็หยุดไม่เกิน5วันถึง7วันนะคะ สวัสดีค่ะ